เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างครับ ทางด้านอุทยานแห่งชาติหลาย ๆ ที่สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ออกมาประกาศแล้วว่าในช่วงวันไหนเอ่ยที่จะมีการยกเว้นค่าบริการลองมาติดตามกันครับ
ค่ะ
เนื่องจากในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับยกเว้นค่าบริการในการเข้าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติทุกแห่ง เฉพาะชาวไทยนะครับและยานพาหนะ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมถวายความจงรักภักดี รวมถึงสนองต่อพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมให้เกิดความรักความผูกพันในครอบครัวครับ
นักท่องเที่ยวค่ะสามารถหาข้อมูลก่อนการเดินทาง และสำรองบ้านพักได้ที่เว็บไซต์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ พร้อมเน้นย้ำการดูแลสุขอนามัยและความปลอดภัย การรักษาความสะอาดของจุดที่มีการสัมผัสร่วมกันค่ะ เช่นห้องน้ำและห้องสุขา อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านพัก หรือว่าเต็นท์ที่ให้บริการแล้วอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ